เอาวัดเด้พี่น้อง FC ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้อง FC ฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวา หรือว่าจะเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะห่างหายไป2 มื้อพี่น้อง <laughs> เอามื้อใดล่ะพี่น้องไอ้ น้องคำหล้าเพิ่นจะมาสัมภาษณ์รายการนี่ยังก่อลูกทุ่งเน็ตเบิดไหมพี่น้องวันที่23บ่แม่นบ่พี่น้องหรือจังไดพี่น้องเนาะหรือถ้าผมจำผิดก็ต้องขอโทษด้วยพี่น้องเด้อเนาะ คิดว่าเป็นวันที่23แล้วเนาะแม่นบ่ที่น้องคำหล้าเพิ่นจะมาพี่น้องโอ้ เอาพี่น้องบัดนี้แห่งจิตว้าย <laughs> ทันมาออก รายการ ลูกทุ่งเน็ตเบิดพี่น้องนะเป็นคลื่นใหญ่พี่น้องคลื่นใหญ่ไปทั่วประเทศเลยพี่น้องนะไปทั่วประเทศนะ ไปทั่วประเทศพี่น้องนะโอ้คนจะได้รู้จักน้องคำหล้าเพิ่มขึ้นอีกบ่หน่อยพี่น้อง เพิ่มขึ้นอีกบ่หน่อยเลยพี่น้องอีหลีเพิ่มขึ้นอีกบ่หน่อยพี่น้องนะซึ่ง โอ้เพลงคืนนี้เปิดเพลงมืดมือมันขึ้นพี่น้อง <laughs> นี่หลีเปิดมืดมือมันขึ้นนะแต่ก่อนสมัยก่อนนั่น ตอนอยู่บ้านนอกกันพี่น้องตอนที่ไทยเห็นหน้าอยู่ก็เปิดไม่ขึ้นเดียวเนี่ยแหละพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าจะหมุนเวียนอยู่บัดมือพี่น้อง เป็นคลื่นลูกทุ่งโอ้คลื่นลูกทุ่งมหาชนคลื่นหนึ่งอยู่พี่น้องนะ เอาดีใจน้ำน้องคำหล้าเนาะพี่น้องเนาะดีใจน้ำน้องคำหล้า เอา บัดนี้เขาจะได้ ย่างหน่อยๆก็ฐานแฟนคลับ FC ก็ต้องเพิ่มละพี่น้องนะบ่หน่อยก็หลายพี่น้องบ่หลายก็หน่อยน้อยมันบ่ <laughs> บ่หลายก็หน่อยบ่หน่อยก็หลายพี่น้อง คือตอนนี้น้องคำหล้าเฮาอยู่ในเฉพาะกลุ่มอยู่พี่น้องบ่ทันได้กระจาย คันบ่ตามความจริงก็คือบ่ทันได้กระจายพี่น้อง แต่ถ้าได้ออกขึ้น ลูกทุ่งเน็ตเบิดพี่น้องเอ้ยมันกระจายไปทั่วประเทศน่ะ กระจายไปทั่วประเทศแล้วคนฟังกับมีคนหลายๆกลุ่มบัดเนี่ย มีหลายๆอายุพี่น้อง บ่แม่นแต่สิฟังแต่นั่น ล่ะพี่น้องโอ้ผลดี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 มากดีมากๆเลยล่ะพี่น้องดีมากๆเลยนะ โอ้ดีใจน้ำน้องพี่น้องดีใจน้ำน้องคำหล้าเฮา <laughs> ดังบ่ดังก็สิฮู้กันมันบ่พี่น้อง นั่นแหละเห็นบ่ จากคนที่เคยว่าให้พี่น้องนะ นักร้องเสียงหลงนักร้องเสียงไหล <laughs> อ้าว มีแต่สิไหลหาเงินหาทองอย่างเดียวต่อไปอ่ะ มีแต่สิไหลขึ้นไหลขึ้น ไหลหาความเจริญ เอาสังเกตเบิ่งพี่น้องนะ เขาลองไปเปรียบเทียบใส่กันได้พี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ได้ไปด้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เขาแค่เอาเปรียบเทียบตามเขาในใจของกันซื่อพี่น้องนะ นักร้องกลุ่มที่ขึ้นมาพร้อมๆกันกับน้องคำหล้าเนี่ยพี่น้อง พร้อมๆกันเลยล่ะพี่น้องนะหรือว่าเบอร์ต้นๆก็ที่ออกก้อนน้องคำหล้ามานั่นก็ ผมว่าห้วยน้องคำหล้าเฮาก็บ่เป็นร่องล่ะพี่น้องแม่นบ่ <laughs> บ่เป็นสองร่องไผล่ะแม่นบ่ล่ะ ทั้งๆที่เป็นนักร้องบ่มีค่าย <laughs> นักร้องอิสระ นั่นแหล้วพี่น้องนะ ดีแล้วดีแล้วนะการที่เป็นนักร้องอิสระนะ น้องคำหล้ามันก็ได้คิดดีแล้วล่ะพี่น้องนะ หนึ่งเฮาบ่อยู่ใต้กฎข้อบังคับผู้ใดพี่น้อง เขาบ่อยู่ในตู้ใต้คอบังคับผู้ใดพี่น้องนะถ้าเขาเป็นนักร้องอยู่ในสังกัดอยู่ในวงนั่นวงนี้ หรือว่าเป็นวงใหญ่ๆนี่โอกาสจะได้เกิดก็แห้งหน่อยเลยพี่น้องนะแทบสิบ่มีเลยล่ะพี่น้องอีหลีนะ ถ้าน้องคำหล้าอยู่ในวงใหญ่ๆน่ะโอกาสได้เกิดนี่มีหน่อยพี่น้องอีหลีโอกาสได้เกิดมีหน่อยนะ เพราะว่าในวงใหญ่ๆแต่ตัวเลือกมันหลายพี่น้องตัวเลือกมันหลาย เด็กเส้นเด็กสายก็เยอะซุมื้อนี่โอ้แข่งขันกันหลายพี่น้องนะ วงการหมอลำซุมื้อนี่พี่น้องโอ้ไปเบิ่งเบื้องหลังนะครับพี่น้องนะการแข่งขันนี่ บ่แม่นเล่นๆพี่น้องนะการแข่งขันกันเนี่ยอีหลี เป็นวงการที่แข่งขันกันหนักอยู่พี่น้องอีหลี แข่งขันบ่ว่าจะเป็นในด้าน FC บ่ว่าจะเป็นด้านพวกมาลงมาไล่สารพัดอย่างพี่น้องนะ ซึ่งน้องคำหล้าออกมาอยู่จุดนี้นะมันดีแล้ว <laughs> ดีแล้วดีแล้วนะ มันดีแล้วพี่น้องนะ บ่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆพ่อแม่แม่พี่น้อง FC ก็ยังคอยสนับสนุนอยู่นะไอ้น้องคำหล้าสร้างฐานเจ้าของขึ้น สร้างให้มันมั่นคงเลยฐานนะอีเดะนะสร้างฐานให้มันมั่นคงเลยนะสังเกตเบิ่งเปียง ตึกหลังใหญ่ๆน่ะสูงๆน่ะเปียงมันคือบ่ถล่มพายุมาฝนมาน่ะ เนี่ยแผ่นดินไหวนะพี่ยังคือบ่ถล่มเพราะว่าฐานพื้นฐานเขาวางฐานไปดี เขาวางฐานไปดีวางฐานไปแน่น นักร้องก็คือกันนะ เพราะว่าแต่จะนักร้อง ส่อง YouTube ก็คือกันพี่น้องถ้าฐาน FC เนี่ยฐาน FC หลายฐาน FC เพิ่ม นะโอกาสล่มนะมีน้อยพี่น้องโอกาสล่มมีน้อยนะ นอกจากว่าที่ไปสะดุดขาเจ้าของเองจำนั่นพี่น้องน้อยนะ นอกจากที่ไปสะดุดขาเจ้าของพี่น้อง อย่างอื่นเราไม่มีปัญหาพี่น้องอย่างอื่นไม่มีปัญหาเนาะ พี่น้องเนาะ กับ เห็น FC นะพี่น้องเนาะหลายคนอยู่เพิ่นสนใจไอ้เพลงที่ผมลงไปคลิปก้อนนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจที่ให้ความสนใจนะพี่น้องเนาะ ก็ คันช่องทางติดต่อเด้อพี่น้องเด้อติดต่อมาทั้งเพจก็ได้พี่น้องนะ เพราะว่า เบอร์โทรเนี่ยผมรำคาญว่ามันหยังพี่น้องเฮาลังเทียนั่นเฮาเฮ็ดงานอยู่สิโทรมามีแต่ call center พี่น้อง <laughs> โอ้ยมีแต่ call center พี่น้องอีเดีย จักบ้าน มีของไปตกค้างอยู่หันมีของไปมันเสียงเอาเงินมาเสียภาษีแล้วคุณจะได้เงินได้หยังออกโอ้ยวุ่นวายไปหมดพี่น้องนะติดต่อมาทางเพจได้พี่น้องทักมานะทักมา เพจผมน่ะชื่อว่าไดทูนนะพี่น้องเด้อไดทูนพี่น้อง สระไอดอเด็กพี่น้องททหารสระอูรอเรือย่อยักษ์กะลั่นพี่น้องไดทูนว่างหอมพี่น้องไดทูนว่างหอมเด้อ ทักมาพี่น้องทักมาหลังบ้านมาคุยกันได้พี่น้องนะ <laughs> เพื่อว่า บางคนพี่น้องมองเห็นอาจจะนำเอาไปต่อยอดก็ได้พี่น้องเนาะ เอาไปเพิ่มมูลค่าพี่น้องถ้ามันเป็นไปได้นะ มันบ่แน่ที่พี่น้องการมองเห็นต่างพี่น้องบางเขามองเห็นต่างพี่น้อง มองเห็นต่างแบบสร้างสรรค์ก็มีพี่น้องเขามองเห็นต่างว่าเป็นมองเห็นต่างแบบทำลาย มองต่างแบบสร้างสรรค์นี่พี่น้องสร้างความเจริญให้คนมาหลายแล้วพี่น้อง <laughs> เอาอีหลีพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเชียงบินบ่ว่าจะเป็นรถยนต์ นั่นคือล้วนแต่เกิดจากมองเห็นต่างพี่น้องนะมอไซค์เห็นบ่บางคนนะ ผู้ใดคิดว่ามอไซค์มันสิสูบน้ำได้ <laughs> ไปดัดแปลงเฮ็ดเป็นมอเตอร์ไซค์เอาไปเฮ็ดเชียงสูบน้ำเอาเครื่องขี่ไปเครื่องสูบน้ำก็ได้เห็นบ่นะ แล้วบางคนก็ดัดแปลงจากเครื่องสูบน้ำมาเป็นเครื่องมอไซค์แน่จังซั่นเหรอเห็นบ่ ล้วนแต่เกิดจากความเห็นต่างแต่ว่าเห็นต่างแบบสร้างสรรค์ เฮาเห็นต่างแบบสร้างสรรค์เฮาบ่เป็นเห็นต่างแบบทำลาย มันติดตามมาสิ่งต่างๆแล้วพี่น้องเนาะ ถ้าเห็นต่างเห็นต่างได้พี่น้องแต่ว่าเห็นต่างแบบสร้างสรรค์ อย่าไปเห็นต่างแบบทำลายพี่น้องนะมันบ่เกิดประโยชน์ <laughs> แต่เห็นต่างเห็นต่างแบบสร้างสรรค์นะมันสินำความแปลกใหม่มาหาเฮาพี่น้อง คนเฮ็ดก้อนหมู่นั่นล่ะพี่น้องคนนั่นล่ะ เป็นคนที่ได้เปรียบหมู่พี่น้องนะว่ามันเขาเฮ็ดจบแล้วเจ้าของยังเดินตามหลังเขา <laughs> เดินตามเขาก็แล้วซ้ำนั่นมันว่า เพราะว่าต้นตำรับเขาเฮ็ดไปแล้ว นอกจากไปเลียนแบบเขาเนี่ยบ่ล่ะ <laughs> เอาพี่น้อง ก็จะเริ่มทักมาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อทางหลังบ้านทักมาคุยกันก็ได้เนาะ บัดนี้มี FC คนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ขอเอ่ยนามเพิ่นเนาะเพิ่นทักมาทางหลังบ้านนะพี่น้อง เพิ่นว่าให้ไทบ้านท่ายม แต่งเพลงไอ้ อิหยังนะพี่น้อง น้องมีคาเวลาไอ้เหงาให้มันจบสู่ฟังแน่ว่าซั่นพี่น้อง <laughs> น้องมีคาเวลาไอ้เหงาให้มันจบสู่ฟังแน่พี่น้องซึ่งผมก็เคยลงไปคลิปนึงแล้วล่ะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ผมสิ มื้อนี้สิจบแบบสมบูรณ์นะพี่น้องเด้อ อย่าฟัง เอาเสียงนะพี่น้องเด้อเสียงไทบ้านท่ายมมันบ่ม่วนดอก <laughs> สั่งเบิ่งว่า ว่าจังหวะสัมผัสอิหยังมันเอาเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาฟังเอาเสียงพี่น้องอย่าฟังเอาเสียงม่วน <laughs> นะ เอามาลองฟังเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ไทบ้านท่ายมสิแต่งให้จบพี่น้องนะ น้องเป็นได้แค่ตัวสำรอง ยามอายเศร้าหมอง อายก็โทรมา หา ในสายตาอายน้องเป็นได้แค่ยาพารา เวลาเหงาอายจังโทรหา น้องมีค่าแค่ยาบรรเทา เจียงข้างแม่นเขา คนนั่งเหงา คือน้องแม่นบอ คือน้องแม่นบอ อายคิดพอเวลาอายเหงา ในสายตา น้องเป็นได้ แค่ยาบรรเทา มือใดอายหายโศกเศร้า ยาบรรเทาก็หมดความหมาย น้องเป็นได้แค่ตัวสำรอง ยามอายเศร้าหมอง น้องก็มีคุณค่า ยามอายหายเศร้า อายหายเหงา ก็โบกมือลา เหตุคือจังว่าน้องคนนี้บ่มีหัวใจ เชียงข้างแม่นเขา คนนางเหงา คือน้องแม่นบ่ คือน้องแม่นบ่อายชิดพอเวลาอายเหงา ในสายตาอายน้องเป็นได้ แค่อย่าทำใจ เมื่อใดอายหายเจ็บไข้ อย่าทำใจก็หมดความ หมาย โชคดี โชคดีเด้ออาย มีความสุขหลายหลาย เด้อบักชีกระตึกมา โชคดีมีแห้งเด้ออาย น้องบ่ชิดหยังหลาย น้องถือว่าท่านให้มา <laughs> เอาพี่น้อง สมบูรณ์แบบเลยพี่น้องเด้อจบสมบูรณ์แบบแล้วเนาะสำหรับ FC ที่ขอมาเนาะพี่น้องนะ ขอมาเลยพี่น้องถ้าบ่เกินไปถ้าบ่เหนือความสามารถไทบ้านท่ายมเฮ็ดให้พี่น้องนะเพราะว่า FC เนี่ยคือคนสำคัญ เป็นคนสำคัญสำหรับไทบ้านท่ายมเลยพี่น้องทุกคนพี่น้องทุกคนพี่น้องนะ FC ทุกคนคือคนสำคัญของไทบ้านท่ายมพี่น้องเด้อเป็นคนสำคัญนี่แหละพี่น้องเป็นคนสำคัญเป็นคนพิเศษ คันบ่มีพี่น้องมาเบิ่งให้ โอ้ย เฮ็ดไปเฮ็ดหยังล่ะเป็นบ่พี่น้อง <laughs> นั่นล่ะเพราะฉะนั้นแล้วไทบ้านท่ายมถือว่า FC ทุกคนพี่น้อง เป็นคนสำคัญเป็นคนสำคัญนะเป็นคนสำคัญของไทบ้านท่ายมพี่น้องเป็นคนที่มีค่า <laughs> บอกเลยเป็นคนมีค่านะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะพี่น้องเด้อมีความสุขในการรับชมรับฟังนะพี่น้องเด้อ อย่าสับโศกเสียเศร้าพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังท้อกำลังถอยอยู่พี่น้องเนาะ อย่าท้ออย่าถอยพี่น้องเนาะ ลุกขึ้นสู้พี่น้องเนาะคนที่กำลังท้ออยู่ก็ให้ลุกขึ้นสู้เด้อพี่น้องเด้อ คนที่เจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้หายไวๆเด้อพี่น้องเด้อให้หายให้นะ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บพี่น้องนะ ก็ขอให้เงินไหลกองทองก็ไหลมาพี่น้องเด้อเงินก็ไหลกองทองก็ไหลมาอย่าใส่เจ็บอย่าใส่จนพี่น้องนะขอสำคัญพี่น้อง ขอสำคัญอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเนาะเอาฝากน้ำแน่พี่น้องเด้อฝากเข้าไปซับคาซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมให้น้ำแน่พี่น้องเนาะพ่อเป็นกำลังใจพี่น้องเนาะพ่อเป็นกำลังใจ นะขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอบใจ ทุกๆการกดแชร์พี่น้องเด้อเอา จังไปพอกันไหมพี่น้องจังไปพอกันไหมสำบายดีพี่น้องสำบายดี สวัสดีครับจังไปพอกันไหมเด้อพี่น้องจังไปพอกันไหม